พฤติกรรมของตัวเองนะคะ ตามนาฬิกาชีวิตเลย เราใช้ชีวิตแบบผิดปกติมาตลอดนะคะ เพราะว่าไอขึ้นเวรดึกบ่อยมากๆวันนั้นค่ะที่ผ่านมา ยี่สิบ ปี ไม่เคยดูแลตัวเองเลยทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ เพราะเราต้องการนะคะที่จะทำงานเนาะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงเวรได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอยากนะคะ หยุดอยู่บ้านเฉยๆ ในวันนั้นด้วยหน้าที่ของเราที่จะต้องทำงานหนักนะคะ ดูแลผู้ป่วย ตลอดระยะเวลามานะคะ ไอ้ก็ดูแลตัวเองบ้างไม่ได้บ้างนะคะ ทานอาหารได้บ้างไม่ได้บ้างควบคุมได้บ้างไม่ได้บ้าง จนวันหนึ่งมีอาการที่หนักมากๆค่ะหลายๆครั้ง แต่เราก็ไม่ไม่ยอมดูแลตัวเองนะคะ สาเหตุที่เกิดวิกฤตขั้นสุดเลยนะคะ ก็คือตอนที่ไอซ์ไปทำงานอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ประจำเดือนเนี่ยมาไม่ผิดปกติมาผิดปกติตลอดเวลานะคะ แต่เราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะผิดปกติเกินความสามารถของเรา คือเราสามารถคิดว่าเราทนได้เราดูแลตัวเองได้ เราคงไม่เป็นอะไรนะคะ ครอบครัวของไอซ์คุณพ่อเป็นมะเร็งตับนะคะระยะสุดท้าย ในวันนั้นที่เราเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ เรารู้อยู่แล้วค่ะว่าเราต้องแข็งแรงที่สุด แต่ในวันนั้นค่ะดวงดาวของเราที่เราตั้งความหวังไว้ว่าเราจะไปทำงานที่นั่น มันกลับสูญสิ้นเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อไอป่วยหนักมากๆ ไม่เคยบอกใครที่บ้านเลยค่ะ ว่าตัวเองป่วย พยายามทำงานเพื่อให้ได้เงินค่ะ เพราะสิ่งที่เราคาดหวังคือต้องการนะคะ รายได้ที่มากพอที่จะส่งเสียนะคะ กลับมาดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนาะวันนั้นค่ะ คุณหมอบอกว่าไอ้มันอาการเยอะมากแล้วนะ ซึ่งในเมืองไทยที่บ้านครอบครัวไอซ์คนที่ไอซ์รักคนที่อยู่กับไอซ์ไม่เคยรู้เลยค่ะ ว่าไอซ์มีปัญหาเรื่องนี้ เราก็ไม่อยากบอกทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเป็นภาระเนาะไม่อยากบอกให้ทุกคนตกใจ ก็โชคดีมากๆไอถือว่าไอมีบุญค่ะ กลับมาถึงเมืองไทยต้องขอบคุณเพื่อนนะคะ ที่แนะนำให้รู้จักกับบริษัท HAPPYMPM ซึ่งมันมีสินค้ามหัศจรรย์ตัวนี้ค่ะ ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเชื่อค่ะ เพื่อนบอกว่าลองมาดูนะมันเผื่อจะทำธุรกิจได้ในตอนนั้นที่ไอซ์มองหาธุรกิจทำในเมืองไทยด้วย ไอซ์ก็เลยมองว่าเออลองมาดูนะคะ ลองใช้สารอาหารดู ซึ่งเราเรียนรู้เรื่องสารอาหารมาแล้วว่า มันมีประโยชน์กับร่างกาย และวันนั้นต้องขอบคุณคุณหมอเมตตาค่ะ ที่ท่านได้อธิบายให้ไอซ์ฟังอย่างละเอียด ว่ากระบวนการการเกิดโรคที่แท้จริงอ่ะต้องใช้อาหารซ่อมค่ะ ต้องมีวิตามินเกลือแร่กรดอะมิโนเอนไซม์ครบนะคะ ถึงจะสามารถดูแลจุดนี้ได้ ขณะที่ไอซ์เดินทางมาเมืองไทยค่ะ ไอซ์ได้แอบไปหาคุณหมอที่รามาค่ะ คุณหมอบอกว่าอ่ะอีกสามเดือน follow up ทีหนึ่งถ้าไม่อย่างนั้นให้ไอซ์ผ่าตัด ในระหว่างนั้นไอซ์มีเลือดออกตลอดนะคะ แต่ไอซ์ก็ไม่ได้บอกใคร ลองทานนะคะมาทางคุณหมอเมตตาคุณหมอเมตตาบอกว่าให้ลองทานนะคะทั้งหมดสี่สีตอนแรกนะคะสีน้ำตาลค่ะสีม่วงค่ะคอเลนพัทค่ะแล้วก็มิคอเลนไอได้ทานแบบนี้ค่ะตอนในแรกในเดือนแรกที่เข้ามา หนึ่งเดือนผ่านไปนะคะเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นมันอาการที่อักเสบปกติแล้วเนี่ยเวลาเราลงเท้าข้างขวานะคะเราจะรู้สึกปวดแป๊บมากปวดปวดแต่เราก็อดทนนะคะก็ทานทันสแตนทานยาที่หมอให้มาก็ดีขึ้น จนมาวันหนึ่งนะคะเลือดมันออกมาเยอะมากเลยจากการทานคอลลาจินเรารู้เลยว่า อีกสามเดือนเนี่ยคิดในใจนะเราลองเราลองมาดูแล้วลองทำธุรกิจด้วยกับเพื่อนแต่เราก็มั่นใจสินค้าค่ะเพราะจริงๆไอ้มาด้วยสุขภาพและไอ้ประทับใจสินค้าจริงๆทานไปแค่หนึ่งเดือนนะคะจากการที่เรารู้สึกว่าปวดมากๆทรมานมากๆเราเลยคิดในใจว่าเออเนี่ย เราอาจจะเป็นเหมือนคุณพ่อซึ่งคุณหมอบอกเลยค่ะไซไอ้เป็นมะเร็งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้ก็เก็บความลับนี้ไว้ จนไอ้ได้กินสารอาหารไปครบนะคะหนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนผ่านไปและไอ้มั่นใจเลยว่ามันหายได้ยังไงมันดีขึ้นได้ยังไงอาการที่ไอ้เป็นลมวูบนะคะไอ้ในขณะที่ไอ้ทำงานอยู่ไอ้เป็นลมบ่อยๆมากซึ่งเพื่อนนะคะตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะรู้เลยว่าไอ้ไม่แข็งแรงเวลาไอ้มาทำงานขับรถนะคะช่วงบ่ายๆไอ้จะเพลียแล้วไอ้จะเหนื่อยแล้วนะคะไอ้ขับรถไม่ไหวแล้ว นะคะและไอ้ก็จะปวดท้องเดินโซซัดโซเซเลยค่ะแต่ก็ก็ยอมมาทำงาน ในวันนั้นพอไอไปตรวจนะคะกินไปสองเดือนนะคะกินไปสองเดือนไอคิดว่า ถึงเวลา follow up แต่ไอไม่รอค่ะวันนั้นได้พาหลวงลุงไปตรวจที่รามาเราเลยได้ตัดสินใจไปหาเพื่อนบอกว่าอยากรู้ว่าตอนนี้ทรายเราขนาดไหนแล้วมันเป็นขนาดไหนแล้วแต่เราคิดว่ามันน่าจะยุบลงปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าเฮ้ยจากเก้าเซนน่ะมันเหลือแค่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เอง สุดยอดมากๆเลยค่ะไอคิดว่าเนี่ยไอเจอสิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะเป็นมหัศจรรย์ถึงชีวิตของไอค่ะทำให้ไอค่ะตัดสินใจเลยค่ะว่าวันนี้ ชีวิตของคนเราอะมันอยู่ได้ไม่นานหรอกเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับไอเพราะว่าเราไม่สามารถปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตได้นั่นเองนะคะคนเราเกิดมาเนี่ยเซลล์นะคะมันเสื่อมเพราะเกิดจากเกิดจากที่เราไม่สามารถปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตได้หรือการปรับพฤติกรรมการกินได้นั่นเองนะคะเลยทำให้เราเกิดเรื่องเหตุนี้เกิดขึ้น ไอ้ดีใจมากและทุกวันนี้นะคะไอ้อยากบอกว่าทุกคนในบ้านไอ้ไม่เคยรู้เลยค่ะว่าไอ้มีปัญหาเรื่องนี้เชื่อไหมคะ คนที่มากับไอ้คนที่ไอ้แบบรักและคนที่ดูแลไอ้มาตลอดนั่งอยู่ในนี้เขายังไม่เคยรู้ว่าไอ้เป็นมะเร็ง อันนี้ไอ้ไม่เคยบอกใครนะคะแต่วันที่ไอ้ไปตรวจกับหลวงลุงนะคะคุณหมอเพื่อนไอ้เป็นพยาบาลที่รามาบอกว่าเฮ้ยไอ้ขอแสดงความยินดีด้วยอ่ะมันมันไม่เหลือแล้วว่าไอ้ไปทำอะไรมานะคะวันนี้นะคะไอ้เลยตัดสินใจนะคะลงมือทำนะคะเรียนรู้สินค้าอย่างจริงจังลงมือทำอย่างแบบไม่มีเงื่อนไขเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขเพราะปกติตัวเองเป็นคนเชื่อยากอยู่แล้วค่ะเป็นพยาบาลเชื่อยากมากเป็นคนไทยอีใครมาบอกอะไรไอ้ไม่ฟังใครต้องมานั่งฟังเองทำให้ไอ้นะคะ ชวนเพื่อนๆ คนแล้วคนเล่าเขาไม่เชื่อไอซ์ค่ะ แต่คนที่เชื่อไอซ์ในวันนั้นคนแรกค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนะคะ อาจารย์คุณเดชศรีหนาถค่ะ ท่านเป็นนักวิชาการสาธารณสุขค่ะ และท่านเองก็มีปัญหาเรื่องโรคร้ายด้วยก็คือโรคไตวายนะคะเรื้อรังท่านปลูกถ่ายไตมาแล้ว และ